ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอร้านปราชญ์แม่โจ้นะครับ ค่ำคืนนี้เราจะพามาหาทุเรียนนะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนพื้นบ้านนะครับ ที่ครั้งที่แล้วเราพามาดูแหล่งที่มาของเมล็ดทุเรียนพื้นบ้านนะครับ ต้นทุเรียนพื้นบ้านที่มีอายุ ห้าสิบ ปีนะครับ คืนนี้ก็สี่ สาม สี่ทุ่มนะครับ เราก็มาหาทุเรียนเนี่ยพื้นบ้านนะครับ ทุเรียนพื้นบ้านเนี่ยก็คือเขาจะตกอ่าทั้งกลางวันทั้งกลางคืนครับ ตกตลอดนะครับ ไม่เหมือนทุเรียนพันธุ์ที่เราสามารถตัดได้ตลอด หรือว่าช่วงที่ให้ผลผลิต แก่เต็มที่เราสามารถตัดทั้งต้นได้หรือตัดเป็นรอบได้ แต่ทุเรียนบ้านเนี่ยเราจะไม่ตัดกันนะครับ เราปล่อยให้ตกนะครับ แล้วทุเรียนบ้านเนี่ยบางวันก็ตก บางวันก็ไม่ตก ค่ำคืนนี้เราจะมาหาดูนะครับ ว่ามันจะตกไหม ทำไมไม่มาตอนเช้า เพราะว่าอยากมาลองดูตอนกลางคืนนะครับ ว่ามาหาทุเรียนตอนกลางคืนแล้วจะมาชิมตอนกลางคืนนี้รสชาติจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราจะมาหาดูนะครับผม อาจจะครับ ทุเรียนบ้านครั้งที่แล้วที่เราพามาดูอ่าอายุประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับ ที่ว่าเราบอกว่ามีต้นใหญ่อยู่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มผลผลิตเริ่มตกแล้วนะครับผม เรามาลุ้นดูนะครับ ว่าคืนนี้จะมีให้เรา ฟังไหมนะครับอันนี้นะครับ ต้นที่เราพามาดูครั้งที่แล้วนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ อ่านะครับรุ่นลูกอ่านะครับ ลูกอยู่ด้านบนนะครับ นะครับ เราอ่าในฝั่งนู้นก็มีเยอะนะครับนะ ลูกเดี๋ยวเราลองไปหาตามกิ่งที่เขามีลูกนะครับ ว่าเขา มีตกไหมนะครับค่ำคืนนี้ นะครับ โอเคไม่เจอนะครับ คืนนี้ขออนุญาตไม่สุภาพนะครับไม่ใส่เสื้ออากาศร้อนครับจะมากินทุเรียนเสร็จก็จะไปอาบน้ำนะครับคืนนี้เราจะมาหาทุเรียนก่อนนะครับ อันนี้เป็นสวนที่ผมบอกคือสวนยายนะครับยายก็มีลูกสิบคนหลานเยอะแยะนะครับ ก็แบ่งกันนะครับ นะครับ ตอนเช้าๆผมไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาก็ ลูกหลานคนอื่นก็มาแบ่งกันกินนะครับ ตอนนี้เรามาหาตอนค่ำคืน ยามค่ำคืนครับต้นนี้ไม่เจอนะครับเดี๋ยวไปดูอีกต้นนึง อ่านะครับ อ่าต้นนี้ออกนี่ก็จะมีลองกองครับในสวน นะครับลองกอง อ่าครับจะลองไปชิมมาแล้วลองชิมดูหน่อยครับว่าสุกแล้วยัง นะครับลองกอง ยังสุกไม่เต็มที่นะครับยังสุกไม่เต็มที่ ครับขอชิมดูก่อนว่าหวานแล้วยัง กินผลไม้ตอนค่ำคืนไม่อ้วนนะครับแต่ถ้ากินทุเรียนเยอะเนี่ย จะทำให้เราร้อนนะครับ อืม ยังติดเปรี้ยวนิดนึงครับ ได้แล้ว อืมสัก ประมาณสัปดาห์ครับสัปดาห์สองสัปดาห์น่าจะโอเคแล้วครับ นะครับจะไปดูหาทุเรียนต่อครับเป้าหมายเราคืนนี้คือหาลูกทุเรียนครับ อืม ครับ ต้นแรกที่เราพาไปดูคือไอคดที่เราบอกกันก่อนว่าเป็นไอคดส่วนต้นนี้ก็คือไอนอกชานนะไอนอกชาน นะครับอ่าอันนี้ลูกด้านล่างนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะมีลูก ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นอกชานเนี่ยเนื้อจะสีขาวแต่ว่าหวานดีนะครับตัวนี้ เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับว่ามีตกบ้างไหม นะครับ มันเป็นลูกที่สะบัดทิ้ง ไม่ใช่นะครับ อันนี้ลูกมะพร้าว อ่าครับลองกองต้นนี้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อน นี่นะยังไม่หวานนะครับ อ่าตอนนี้ที่เรามาดูกันแล้วก็คือไอ้หนามดำนะครับหนามดำเนี่ยนะครับ ลูกด้านบนนะครับเยอะแยะนะครับด้านบน อ่า น่าจะร่วงแล้วครับเพราะว่าหายไปเยอะแล้ว โอ้โห เจอแล้วครับผมเจอแล้ว นี่แน่นี่นะครับ หนามดำลงนี่ครับตกจากที่สูงอันนี้ตกใส่ข้างล่างเป็นต้นไม้นะครับ นี่ครับเรามาดู ยัง อ่าครับยังสดอยู่อีกนะครับ นะครับ หอมมากครับหอมเราฟังเสียง นี่คือทุเรียนสุกนะครับ อ่านี่คือสุกทุเรียนบ้านเนี่ยเขาจะมีเสียงนะครับ นี่ นี่คือสุกหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาผ่า เดี๋ยวเราค่อยผ่าดีกว่าเราเดินดูอีกว่ามีอีกไหมลองหาดูอีกนะครับนี่ สุกดีนะครับลูกนี้ นะครับก็ตกลงมาใส่ดินจากที่สูง นะครับ อ่ากลางบนฝั่งนี้มีอีกนะครับ นี่นะครับผมอีกลูกหนึ่ง นะครับอีกลูกหนึ่งในลูกใหญ่หน่อยนะครับ อ๋อนะครับ อืมนี่ตกลงในดิน ปิงนะครับยังสดอยู่นะครับ พวกนี้เพิ่งเพิ่งตก ฟังฟัง นี่คือสุดครับ นะครับลักษณะเรียนพื้นบ้านที่ผมบอกว่าชื่อไอ้หนามดำนะครับลูกก็จะ สวยนิดนึงครับ ตัวนี้เนื้อจะออกสีคล้ำนะครับแต่ว่าความหวานหวานเข้มครับ ได้สองลูกแล้วนะครับต้นนี้ ต้นที่สาม ไอ้หนามดำเจอสองลูกนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูไอ้ต้นหนุ่มที่เราพาวันก่อนที่อายุสิบห้าปี ว่าเจอไหมนะครับ ครับต้นนี้ก็เริ่ม จะหมดแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเรียนหนุ่มแล้วก็ลูกเล็กตกเร็วนะครับผม ตกเร็ว ไม่มีนะครับไม่มีไปครับเดี๋ยวเราพาไปผ่าทุเรียนกันดู ไปชิมรสชาติ ทุเรียนบ้านนะครับแหล่งที่มาของเมล็ด พันธุ์นะครับ ของเมล็ดพื้นบ้านที่เราเอาไปเสียบยอด อันนี้ว่าเป็นจะเป็นหมอนทองครับยังไม่ ยังตัดไม่ได้ครับยังสุกไม่จัดนะครับ อ่าหมอนทอง โอเคโอเค ครับทุเรียนบ้านๆปล่อยให้ตกเอง เนี่ยครับเราฟังเสียง สำหรับคนที่ไม่ชอบทุเรียนเละนะครับก็ไม่ค่อยเหมาะนะครับกับทุเรียนพื้นบ้าน นะครับ กินกันตรงนี้เลย อันที่ผมบอกคือผมขออนุญาตไม่สุภาพคือไม่ใส่เสื้อไม่ใส่เสื้อนะครับคืนนี้อากาศร้อนแต่มากินทุเรียนกลับไปอาบน้ำครับ การกินทุเรียน เสร็จเนี่ยถ้าเราไม่อยากให้ร้อนเนี่ยครับ เรากินมังคุดครับกินมังคุดตามเข้าไปนะครับ มังคุดจะช่วยลดอาการร้อนนะครับ นะครับอ่าทุเรียนบ้านเนี่ยเขาจะมีเป็นร่องพูครับนี่คือร่องนะครับ นะครับอ่านี่เป็นร่องพูนะครับ สมัยผม เด็กๆเมื่อก่อนครับผมใช้หนังสติ๊ก แหลมหนังสติ๊กให้ปลายให้ปลายแหลมนะครับแล้วก็จิ้มลงไปนะครับ นะครับ นะครับทุเรียนบ้านจะแกะง่ายครับ อ่า ตอนนี้ก็ได้ละแล้วก็เปิด โอเค ทุเรียนบ้านนี้จะไม่เหมือนทุเรียนพันธุ์นะครับถ้าเป็นทุเรียนพันธุ์เนี่ยเราต้อง ผ่าพูนะครับ ครับเหมือนทุเรียนพันธุ์ถ้าเป็นลูกอย่างนี้เราต้อง ผ่านะครับผ่าร่องผ่าร่องนะครับก็ผ่าพูแต่ทุเรียนบ้านเนี่ยเราสามารถนะครับมีร่องพูเราสามารถแกะ อันนี้ผมทำให้ดูเลยนะครับ โอเคนะครับอืม กลิ่นจะ หอมฉุนนะครับทุเรียนบ้านเนี่ยกลิ่นจะหอมฉุนนะครับ เนื้ออ่าเนื้อไม่เยอะนะครับ ลองให้ดูเนื้อนะครับ เนื้อจะไม่เยอะเม็ดจะใหญ่นะครับเนี่ยครับเม็ด นะครับเม็ดจะใหญ่ เรามาชิมดูนะครับ อืม ตัวนี้เหมือนที่ผมบอกก็คือที่อยู่มาได้เพราะว่ารสชาตินะครับ รสชาติหวานเหนียวนะครับแต่ทุเรียนบ้านในเนื้อเขาจะ เฮ้ยระวังระวัง ระวังโอ้ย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 ขออนุญาต ขออนุญาตไปดูก่อนนะครับ มาจากกิ่งไหนเอ่ย โอ้ยดีนะครับลูกยังเล็กนี่ครับเพิ่งตกเนี่ยครับยังสดสด ดีครับลูกเล็กดีครับได้ยินเสียงนี่ครับทุเรียนบ้านเวลาตกก็จะได้ยินเสียงก่อนตึ๊ดๆๆแล้วก็ตึ้ง เป็นยังไงครับตกใจไหมครับเมื่อกี้
อ๋อ เสียวสันหลังเลยครับผม
เออเอาเอากลางงานครับเอากลางงาน นะครับมาเรามากินกันต่อ นะครับ โอ้ห่างนิดนึงอ๋อโอเค ครับเหมือนที่ผมบอกก็คือนะครับเนื้อเขาจะอ่าหวานนะครับแต่ว่าเนื้อเขาจะ ค่อนข้างจะเละเพราะว่าเราปล่อยให้ตก บางคนทุเรียนบ้านถ้าต้นเล็กๆเขาจะขึ้นตัดนะครับแต่นี้เราจะปล่อยให้ตกนะครับ อืม หวานครับ เพราะว่า เหมือนที่ผมบอกเนี่ยถ้า รสชาติไม่ดีเนี่ยทุเรียนบ้านเขาจะตัดทิ้งนะครับเอาเป็นเอาไปแปรรูปไม้แต่ถ้าต้นไหนรสชาติดีหวานอร่อยเนี่ยเขาจะเก็บเอาไว้ สามารถขายกันปีนี้ก็กิโลละประมาณสี่สิบบาทนะครับทุเรียนบ้านในตรงในท้องที่ อืม นะครับ นี่เม็ดทุเรียนบ้านจะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับ นี่เม็ดเล็กนะครับคนนี้ก็จะเม็ดใหญ่ เวลาเราไปเพาะเราก็เม็ดทุเรียนอันนี้ครับไปล้างทำความสะอาดนะครับล้าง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 หลายหลายรอบนะครับ นะครับ อย่าไปโดนแดดนะครับพวกนี้ ไม่จะตายอ่ะนะครับเวลาเพาะเนี่ย เราจะเพาะฝั่งนี้ลงนะครับเนี่ยมันจะมีเนื้อนะครับเนื้อ เนื้ออยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่าแล้วก็ฝั่งนี้ที่เปลือกติดเราก็จะ เหมือนที่ผมไปสาธิตให้ดูนะครับที่แล้วที่การเพาะเมล็ดครับลงอย่างนั้น ครับ คืนนี้ขอกินสัก สี่ห้าเม็ดเดี๋ยวกลับไปนอนไม่หลับ เนี่ยครับอ่าเม็ดนะครับเนื้อเขาจะซ้อนกันนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับจะแกะให้ดู นะครับ อ่าเนี่ยครับเนี่ยเขาจะซ้อนกัน อ่านะครับทุเรียนบ้านเหมือนที่ผมบอกคือเราปล่อยตกเนี่ย เนื้อเขาจะเละนะครับอันนี้เม็ดลีบ อ่านี่เม็ดลีบอ่าเดี๋ยวให้ดูเม็ดใหญ่ๆนิดนึง นะครับ อ่าตัวนี้อันนี้ อันนี้เม็ดลีบ อ่าตัวนี้จะเป็นเม็ดใหญ่นิดนึงนะครับ หวานครับ หวานมาก เหนียวหวานเหนียวครับนี่ อืม นี่คือเม็ดที่ผมบอกคือทุเรียนบ้าน มีเม็ดเล็ก เม็ดใหญ่เม็ดลีบมันในลูกหนึ่งจะมีคละกันไปหมดนะครับเม็ดเนี่ยเราไม่สามารถ บอกได้ว่า ขนาดเท่ากันหมด เหมือนเม็ดทุเรียนบ้านจะมีเล็กมีใหญ่ตามขนาดนะครับอ่านี่ครับเหมือนร่องพูนึงเนี่ยที่เรากินเข้าไปเนี่ยสองลูกแล้วมีเล็กมีใหญ่มีลีบนะครับ ตรงนี้เราก็ ล้างทำความสะอาดแล้วไปเพาะนะครับ ครับส่วนคืนนี้เราก็ได้โอเคแล้วครับสามลูก พอแล้วต้นเดียวไอ้หนามดำ หวานครับคนที่กินแต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่กินทุเรียนแบบรสชาติหามๆเนื้อหามเหมือนมันทองเนี่ยเรามันแม่ค้าเขาจะฟังเสียงดู อ่าอันนี้อันนี้เพิ่งตกเมื่อกี้อ่าหามหามนิดนึงแต่แต่ถ้าทุเรียนบ้านเนี่ยเสียงฟังเสียง นี่ครับ เราจะใช้นิ้วดูนี่คือสุกเนื้อสุกดีแล้ว เราแกะเราก็แกะที่ก้นใช้มีดจิ้มลงไปมันก็จะออกได้เลยนะครับ ทุเรียนบ้านเนี่ยให้ดีนะครับอย่าเก็บเกิน สองถึงสาม วันนะครับรสชาติจะไม่อร่อย นะครับก้นเขาจะแตกพอแตกแล้วในรสชาติไม่อร่อยนะครับทุเรียนบ้านให้ดีตกวันนี้พรุ่งนี้กินนะครับความหวานความหอมเนี่ยจะอยู่ในเนื้อนะครับในลูกเนี่ยเราแกะมาจะมีกลิ่นหอมมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วอ่าแต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์เนื้อจะไม่เหมือนกัน วันนี้ผมบอกก็คือเดี๋ยวนี้ในพื้นที่จะเหลือทุเรียนบ้านไม่กี่ต้น เลือกเฉพาะต้นที่ดีเอาไว้นะครับ พันธุ์เนี้ยอายุห้าสิบปียังหลงรอดมาได้ เอาไปขายหน้าร้านหน้าบ้าน ริมถนนก็มีคนกินตลอดเพราะว่าเขาเคยกินเคยรับประทานนะครับ แต่วันนี้ก็เรามาหาทุเรียนกันโชคดีได้สามลูกโชคดีคือมันตกลงมาใกล้เราเลยได้ยินเสียงนะครับเมื่อกี้ นะครับก็แต่วันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มีเวลานะครับ ผมจะพาไปชิม สาลิกากับพวงมณีนะครับ ที่อยู่หลังบ้านนะครับว่าจะตกไหมจะเราไปหาตอนกลางวันนะครับแต่คืนนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับในช่อง YouTube นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมก็เรามีข้อมูล อะไรเราก็จะมาลงให้ครับแลกเปลี่ยนความรู้นะครับผมมีอะไรก็ทักเข้ามาได้นะครับทาง Facebook ทาง ไลน์ ได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวจะกลับไปกินทุเรียนแล้วก็หามังคุดกินตบท้ายนะครับถ้าเรากินทุเรียนแล้วไม่กินมังคุดกลับไปนอนไม่หลับมันจะร้อนนะครับจะต้องกลับไปหามังคุดนะครับโอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม